สวัสดีค่ะสำหรับการชำระเงินผ่านทาง QR Code นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ลูกค้าเปิดแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ ให้กดที่ตัว G Wallet นะคะ แล้วก็ตรงนี้กดที่คำว่าคลิกนะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าจะมีคูปองที่พักมาละชื่อโรงแรม Ananta Burin Resort เนาะ ลูกค้ากดที่ตรวจสอบ รายการรอชำระเงินได้เลยนะคะ จากนั้น ก็ให้ตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ให้ดีว่าลูกค้าเช็คอินเช็คเอาท์ถูกต้องไหมยอดเงินถูกต้องไหมจำนวนห้องถูกต้องไหมนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่า คือถ้าลูกค้า ไม่ได้ตรวจสอบแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ คือ ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เพราะตามนโยบายของรัฐก็คือตรงเนี้ย Booking ที่จองกับโครงการนี้จะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทั้งสิ้น คือจ่ายเงินไปแล้วคือจ่ายเงินไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ถูกต้องเนาะให้ลูกค้ากดคำว่ายกเลิกการจองนะคะ แล้วก็แจ้งทางโรงแรมให้ทำ Booking เข้ามาใหม่ในวัน เช็คอินแล้วก็รายละเอียดที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจสอบแล้วถูกต้องอย่างเงี้ย ก็ ดำเนินการยืนยันการชำระเงินได้เลยนะคะ ระบบจะขึ้นข้อมูลให้ลูกค้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ลูกค้าตรวจสอบดูนะคะ ว่าข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้ลูกค้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วลูกค้ากดยืนยันได้เลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ QR Payment ให้ลูกค้าใส่ชื่อนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วให้กด generate QR นะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วให้เรากด save QR นะคะ จากนั้น หน้านี้แนะนำให้ลูกค้าแคปหน้าจอไว้นะคะ เมื่อลูกค้าได้ตัว QR code ที่เซฟไปแล้วนะคะ ก็ให้ลูกค้าเนี่ยส่งเข้ามือถืออีกเครื่องหนึ่งหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำการจ่ายเงินนะคะ วิธีการก็คือให้ลูกค้าเปิดหน้าแอปพลิเคชัน Internet Banking ของธนาคารใดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ จ่ายเงินนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราสมมติว่าเราเปิดหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ ให้เรากดตัวสแกนด้านล่างเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปสแกนในตัวของ QR code ที่เราได้ส่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองสแกนดูนะคะ พอเราสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ระบบก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เพื่อให้ลูกค้าดำเนินการชำระเงิน นะคะ เมื่อเช็คยอดแล้วตรงก็คือทำการจ่ายเงินได้เลยนะคะ จากนั้นระบบก็จะส่ง รายละเอียดไปหาทางโรงแรมว่าลูกค้าได้ทำการจ่ายเงินมาแล้วนะคะ ทางโรงแรมก็จะดำเนินการจองห้องพักให้ลูกค้าต่อไป ขอบคุณค่ะ